สื่อสารบ้านกับโรงเรียน
ค่ะ ต่อไปเป็นสื่อสารบ้านกับโรงเรียนแช่มเสริมนะคะลูก ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยอาหารนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะคะลูก ค่ะ Happy New Year เด็กๆทุกๆคนด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูคำถามกันนะคะลูกว่ามีคำถามถามว่าอะไรบ้าง ค่ะ ข้อที่1คำถามเขาบอกว่าให้เด็กๆบอกชื่ออาหารที่เด็กชอบที่สุด ค่ะ เด็กชอบอาหารอะไรที่ชอบที่สุดนะคะ ค่ะเด็กๆก็บอกคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่เขียนให้นะคะ ค่ะว่าเด็กๆชอบอาหาร อะไรที่สุดมากที่สุดนะคะลูก ค่ะต่อไปข้อที่2ค่ะ เด็กๆควรรับประทานอาหาร วันละกี่มื้อ ค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารวันละกี่มื้อคะลูก วันละ3มื้อนะคะ คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นนะคะ ค่ะต่อไปข้อที่3ค่ะ เขาถามว่า ให้เด็กๆบอกประโยชน์ของอาหาร ค่ะ ประโยชน์ของอาหาร มีอะไรบ้างคะลูก ค่ะ ประโยชน์ของอาหารก็คือ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะลูก ค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ ให้เด็กๆบอกรสชาติ ของสิ่งต่อไปนี้นะคะ ค่ะ อันแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเกลือ ค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าเกลือมีรสชาติเป็นยังไงคะลูก ค่ะ เค็มนะคะ ค่ะ ต่อไปมะนาวเด็กๆเคยกินมะนาวไหมคะ มะนาวมีรสชาติเป็นยังไงคะลูก ค่ะ เปรี้ยวนะคะ ค่ะ ต่อไปน้ำตาล น้ำตาลมีรสชาติเป็นยังไงคะลูก ค่ะ หวานนะคะ ค่ะ ต่อไปพริกใครเคยกินพริกบ้างคะ มีรสชาติเป็นยังไงคะลูก เผ็ดนะคะ ค่ะ พริกมีรสชาติเผ็ดนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆพูดคำคล้องจอง ชื่ออาหารของเรานะคะ ค่ะ เราไป พูดตามคุณครูกันนะคะลูก ค่ะ เด็กๆพร้อมไหมยังคะ ค่ะ พร้อมแล้วไป พูดตามครูศรีเลยนะคะ อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอ่ย ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่2กันนะคะ ค่ะ ใบงานหน้าที่2นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพอาหารให้สวยงามนะคะ ค่ะ ภาพอาหารในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะลูก จะมีกล่องนม มีผลไม้ มีแอปเปิ้ล มีแครอท ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพผักต่างๆนะคะ ส่วนรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพขนมนะคะ ขนมปัง เค้กกล้วยหอมนะคะ ค่ะ เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ ต่อไปส่วนที่2ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาททับภาพอาหารที่ไม่เข้าพวกนะคะ ค่ะ ข้อที่1 เด็กๆสังเกตนะคะ จานแรกเป็นน่องไก่นะคะ คือเนื้อสัตว์แล้วนะคะ ค่ะ ภาพที่2 ในจานที่2นี้นะคะ เป็นปลา ปลาก็เป็นเนื้อสัตว์นะคะลูก ค่ะ ต่อไปจานที่3เป็นอะไรคะ ค่ะ กล้วย กล้วยเป็นผลไม้นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น3จานนี้อะไรที่ไม่เข้าพวกคะลูก กล้วยนะคะ กล้วยเป็นผลไม้นะคะลูก กากบาททับภาพกล้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ภาพแรกเป็นรูปแครอทนะคะ แครอทเป็นอะไรคะลูก เป็นผักนะคะ ค่ะ แครอทแล้วปลาหมึก ปลาหมึกเป็นเนื้อสัตว์แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไป ภาพผักคะน้า ผักคะน้าเป็นอะไรคะลูก เป็นผัก เพราะฉะนั้นภาพนี้ คืออะไรที่ไม่เข้าพวกคะ ค่ะ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเป็นสัตว์ เป็นเนื้อสัตว์นะคะ เราก็กากบาททับภาพปลาหมึกนะคะ ค่ะ ต่อไปภาพที่3นะคะลูก ในข้อที่3นะคะ ค่ะ ภาพแรกเป็นภาพสับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้นะคะ ค่ะ ต่อไป เป็นรูปแอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็เป็นผลไม้นะคะ ค่ะ กล่องนี้คืออะไรคะลูก กล่องนม เพราะฉะนั้น 3ภาพนี้อะไรที่ไม่เข้าพวกคะ ค่ะ นมนะคะ ลูกนมไม่เข้าพวกนะคะ ค่ะ สำหรับการบ้านนะคะ ลูกในสัปดาห์นี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกๆคนนะคะ ลูก อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ